หลังเหตุการณ์สลดที่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องน้ำหนึ่ง เด็กหญิงวัยเพียงสี่ขวบ ที่เดินตกท่อเสียชีวิตในพื้นที่บริเวณสนามเด็กเล่นโครงการเคหะเอื้ออาทรวัดหงอนไก่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้เหลือเพียงแค่ความโศกเศร้าที่ทิ้งไว้ให้กับคนในครอบครัว แต่เหตุการณ์นี้ทางครอบครัวของน้องน้ำหนึ่ง อยากจะให้เป็นบทเรียนจากความประมาท จนทำให้เกิดความสูญเสียจากคนที่รักไป
ที่จะไปซื้อกินจากกินโจ๊กไงคะก็จะไปซื้อแต่ไปกับพี่ชายแต่พี่ชายปั่นจักรยานน้องเดิน ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ทีนี้พอเสร็จแต่พี่ชายก็ เข้าบ้านก่อนปั่นมาถึงบ้านก่อนแล้วถามว่าน้องไปไหน น้องไปไหนเสร็จแล้วก็น้องกำลังเดินมาแต่แม่ก็จะแม่ก็เปิดประตูเพราะแม่นั่งอยู่ตรงหน้าประตูอยู่แล้วก็เลย ออกไปออกไป ที่ว่าที่จะไปรับน้องมาแต่ไม่เห็นน้องไม่เห็นน้องไงคะก็ไม่เห็นไม่เห็นก็วิ่งย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงนั้นว่าช่วยช่วยเอาไฟไฟอะค่ะส่องส่องดูให้น้องหน่อยส่องดูน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้นอีกก็เลยวิ่งไปหน้าป้อมยามเพื่อที่จะจะ
ไปดูกล้องไง
อยากให้
ไปดูกล้องนึกว่ารถลักขโมยไปอะไรอย่างเงี้ยเราดูกล้องว่ารถแปลกๆเข้ามาอย่างเงี้ย
ให้ไป
เมื่อทั้งครอบครัวและคนในชุมชนแน่ใจว่าน้องน้ำหนึ่งไม่ได้ถูกลักพาตัวไป แต่ทุกคนก็ภาวนาในใจว่า ขออย่าให้เจอน้องน้ำหนึ่งในที่ตรงนั้นเลย แต่คำขอร้องไม่เป็นอย่างที่ภาวนาเอาไว้ เมื่อตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุทุกคนก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่สุดสลดเกิดขึ้น
บ่อที่น้องตกเป็นฝาที่สองนะครับ เมื่อมาถึงก็ ไม่เห็นตัวน้องเพราะว่าน้ำบริเวณปากท่อยังเต็มอยู่นะครับก็ ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือผมลงไปครึ่งตัวนะครับเพื่อจะวัดความลึกของถังนะฮะ เมื่อลงไปวัดแล้วเท้าที่ผมจุ่มลงไปในถังไม่ถึงตัวน้องไม่ถึงสุดถัง ก็ได้การทำการร้องขอเครื่องสูบน้ำจากอบต.คลองมะเดื่อกับเทศบาลกระทุ่มแบนเพื่อมาดูดน้ำออกจากถังครับ
การหาร่างของน้องน้ำหนึ่งให้เจอโดยเร็ว เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มี เร่งหาร่างของน้องน้ำหนึ่งให้เจอได้โดยเร็วที่สุด
ครับเมื่อเมื่อดูดน้ำแห้งแล้วก็ยืนยันได้เลยครับว่าน้องไม่มีสติแล้วน่าจะเสียชีวิตประมาณไม่ต่ำกว่าห้านาทีครับ
เวลาที่ยาวนานในการค้นหากว่าจะพบจุดที่น้องน้ำหนึ่งพลัดตกลงไป จึงได้แค่ร่างที่ไร้วิญญาณขึ้นมา
นี่โอ้โห ต่อหน้าไฟเลยนะ ผมเนี่ยไปบอกร้านค้าเนี่ยไปบอกร้านค้าเนี่ยเมื่อไม่ไม่กี่เดือนก่อนหลังปีใหม่มาเนี่ยไปไปบอกร้านค้าเนี่ยว่าไปคุยกับเขาเรื่องว่าตรงนี้มันมีท่อผมเห็นมาแต่ก่อนแล้ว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 วันนั้นก็นั่งคุยกับพี่ๆเขาอยู่ไปไปที่ร้านค้าแล้วคุยกันแล้วก็หาอะไรไปปิดตรงตรงเนี้ยไปปิดตรงเนี้ยเพราะลูกสาวผมหรือเด็กเล็กๆมันชอบเดินไปตรงโน้นมันร้านตรงนั้นเขาเป็นร้านใหญ่เขามีของเยอะมันมันมีให้เลือกเยอะมันก็ไปนะแล้วก็เด็กมันก็วิ่งเล่นกันไปนี่นี่จริงๆเลย โอ้โห ผมผมไม่ผมกลัวมากเลย หลังบ้านผมเนี่ยไอ้ท่อไอ้แทงน้ำเนี่ยผมต้องเอาไม้แขวนเสื้อไปเป็นล็อกไว้หมุนไว้อะไม้แขวนเสื้อนะพอเขาไปล็อกผมต้องเอาไม้แขวนเสื้อไปหมุนไว้อะนะกลัวลูกเรากลัวมันดื้อ
เพราะมันไม่มีอะไรป้องกันเลยไงเด็กขึ้นมาเปิดมานี่ก็คือสามารถ
กลัวมันดื้อ มันนั่นแหละผมผมไม่คิดจริงๆผมกลัวมากเลย
ใช่ค่ะ
มันเกิดกับลูกผมจนได้มันมันโอ้โห วันนี้วันนี้มันไปโรงเรียนนะวันนี้วันนี้ไปโรงเรียนมอบตัว วันนี้ชุดนักเรียนอะไรหมดวันนี้ไปโรงเรียนมอบตัวนะวันนี้มอบตัวมาเลยนะ
ไปโรงเรียนวันแรกดูดิ
พ่อพ่อพ่อต้องรีดเสื้อผ้าให้หนูสวยๆนะเหมือนพี่เฟิร์สนะพี่ชายเขาที่ชื่อพี่เฟิร์สพี่ รีดเสื้อผ้าให้หนูสวยๆเหมือนรีดพี่เฟิร์สนะนะกระเป๋าหนูสวยๆนะพ่อไปส่งหนูตอนเช้าเนี่ยบอก พี่เฟิร์สกับน้ำหนึ่งต้องกินข้าวที่ร้านนะ กินข้าวที่ร้านแล้วก็เขาไปโรงเรียน
เรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไง
พ่อไปส่งไปส่งหนูก่อนแล้วก็ไปส่งพี่เฟิร์สเขาเรียนอยู่วัดดอนเทศบาลวัดดอนเลยนะเขาไปส่งเขา ไปส่งน้ำหนึ่งก่อน
แล้วนี่ก็
แล้วตอนเย็นก็เนี่ยจะซื้อจักรยานมาปั่นให้แม่ไปรับแม่ขายของจนเขาเลิกบ่ายสามเด็กเล็กเด็กใช่ไหมก็เริ่มต้อง นี่แหละบอก
พูดเล่ากันว่าอยากไปโรงเรียนไงใส่รองเท้าใส่รองเท้าแล้วเดินแล้วก็ไปอวด
เขาใส่ก่อนหน้าเลยเขาอยากไปอ่ะ
คนอื่นเขาว่าสวยสวยไหมหนูจะไป
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กับคนในครอบครัว เพราะความชะล่าใจในการเอาใจใส่ กับความปลอดภัยในบริเวณนั้น คดีนี้ต้องมีคนรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จะต้องดำเนินการอย่างไรถึงจะหาทางออกที่ดีที่สุดได้ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ระหว่างคนที่สูญเสียกับคนที่ต้องรับผิดชอบนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจของทุกคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนั้น
เรื่องนี้เป็นเรื่องผิดพลาด พลังเผลอ เป็นเรื่องของข้อบกพร่อง เป็นเรื่องของความประมาท แต่ไม่ใช่เรื่องเจตนา ไม่ได้เจตนาจะทำให้ใครต้องสูญเสียเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราเราก็ต้องนำมาประกอบกับมาประกอบในส่วนของการดำเนินคดีด้วยยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนครับเป็นเรื่องไม่ยาก ไม่ยากเราดำเนินการตามขั้นตอนของระเบียบและกฎหมาย ไว้แล้วตอนนี้ก็สอบพยานไปแล้ว ห้าปากซึ่งผมตั้งออกคำสั่งของโรงพักตั้งคณะกรรมการสอบสวนไว้ไม่ได้ปล่อยให้พนักงานสอบสวนเวรเจ้าของเรื่อง ทำไปคนเดียว มีรองผู้กำกับสอบสวนซึ่งคุมงานสอบสวนโดยเฉพาะแล้วก็มีน้องที่มีความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบข้อกฎหมาย นะครับรวมทั้งหมดสี่ท่าน โดยผมจะเป็นคนควบคุมอีกชั้นหนึ่งยืนยันว่า เราทำจนถึงที่สุดนะครับแต่ต้องยืนบนพื้นฐานของความนุ่มนวล นะครับเพราะว่ามันมันบาดความรู้สึกของคน ทุกคนครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ครั้งแรก และส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความประมาทและการมองข้ามความปลอดภัย เรื่องนี้ เราอยากให้คำว่าขอให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายกันจริงๆสักทีเถอะครับ
โอ้
โอ้โห
โห ประโยคนี้โอ้โ
เป็นประโยคที่
ห
ได้ยินตลอดเนาะ
หดหู ให้เป็นทหารสุดท้ายเหรอ
พูดไปแต่ก็ก็ยังจะมีมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ก็ดูแลลูกลูกๆหลานๆก็ดูแลกันดูอย่าให้ห่างอย่าให้อะไร และและคน บ้านเอื้ออาทร ที่เขามีกันก็ให้คนที่รับผิดชอบนะ เกี่ยวกับเรื่อง ท่อระบายน้ำท่ออะไรที่มันที่มันสุ่มเสี่ยงในการตกไม่ไม่ว่าเด็กไม่ลูกผมหรอกเกี่ยวกับคนโตคนโตที่ที่น้องตกคนโตก็
คนโต
ไม่เหลือไม่เหลือตกก็ตายเหมือนกันเนี่ยตกก็ตายให้เขาใส่ใจเป็นอันดับแรกเลย ราคาไม่กี่บาทหรอกฝาท่อนะ ไม่กี่บาทหรอกไม้อาจจะก็ปิดปิดได้ หรือไม่ใช่ไม่ใช่แค่ดูที่คนดูแลและคนที่เห็นก็ปิดปิดมองแล้วก็ดู